สวัสดีค่ะ พบกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2559 นะคะ เริ่มต้นในส่วนของ Set 50 Index Futures กันก่อนนะคะ ก็มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะคะ หลังการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในรอบล่าสุดนะคะ อีกทั้งตัวเลขเศรษฐกิจทั้งภาคการผลิต แรงงานแล้วก็บ้านเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ ก็หนุนการภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอยู่นะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยตลาดภูมิภาคของเราคาดว่ายังคงเผชิญแรงกดดัน บนความกังวลต่อการไหลออกของเงินลงทุนนะคะ จากแนวโน้ม การเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีหน้าเนี่ยรวมไปถึงความผันผวนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกในช่วง พักตัวนะคะ การอ่อนค่าของเงินบาทไปอยู่แถว 35.8 บาทเนี่ยแนวโน้มกระตุ้นแรงขายของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความ แม้ว่าจะมีความคาดหวังถึงเม็ดเงินส่วนของ LTF RMF จะเข้ามาช่วยหนุนตลาดอยู่ได้บ้างก็ตามนะคะ คาดว่าตัวเซ็ต50 Z16 เนี่ยยังไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ จะผันผวนจนถึงอ่อนตัวลงนะคะ มีกรอบระหว่าง 940 ถึง 950 จุดนะคะนั้นกลยุทธ์การ short ตัว S50 Z16 ที่เปิดไว้แถวแถว 950 เนี่ยให้รอทำกำไรที่ 940 ถึง 944 จุดนะคะ ให้ตัดขาดทุนเหนือ 954 ขึ้นไปนะคะ Single Stock Future นะคะ เป็นตัว AOT นะคะ ด้วยสัญญาณทางด้านเทคนิคของ AOT Z16 เนี่ยราคายืนเหนือ EMA 5 วันนะคะ ส่วนเครื่องมือตัวหลักๆ ก็เลี้ยงตัวอยู่ในโซนที่เป็น bullish นะคะ มองน้ำหนักอยู่ในทางขาขึ้นนะคะ ปัจจัยพื้นฐานของ AOT ได้แรงหนุนจากการขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลนะคะ แล้วก็มาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐนะคะ อีกทั้ง การเก็งกำไรประเด็นเรื่องของการแตกพานะคะ ที่จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องของการซื้อขายหุ้นนะคะ ส่วนผลกระทบจากการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างเร็วนะคะ กลยุทธ์เนี่ย ให้ลองตัว AOT Z16 ที่ 398 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 410 บาทนะคะ ให้ตัดขาดทุนถ้าหากหลุด 392 บาทลงมาค่ะ จบการรายงานติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ